สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2563 โดยใช้ผู้ว่าครั่งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรกันบ้างนะฮะเชลซีวันนี้ โรมาโน่เผยบากาโยโก้ใกล้ซบมิลานเต็มทีแล้ว โดยงานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะกูรูฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีได้เผยมาว่าเอซีมิลานจ่อได้ตัว GMUA บากาโยโก้กองกลางของเชลซีมาร่วมทีม โดยงานนี้กองกลางวัย 16 ปีคนนี้เป็นแข้งส่วนเกินของทัพสิงห์บลูนะฮะ โดยเมื่อช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมาโดนปล่อยให้กับทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานนะฮะ โดยหนึ่งนั้นก็คือปีศาจแดงดำเอซีมิลานเมื่อปี 2018 ถึง 2019 และเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับทางทีมเก่าอย่างโมนาโกนั่นเอง ล่าสุดทางโรมาโน่หนึ่งในคนข่าวที่เชื่อถือเลยได้ว่านะครับมิลานจอดที่ได้ตัวบากาโยโก้คนนี้มาร่วมทีม โดยทีมดังจากอิตาลีจะจ่ายค่ายืมที่ 3 ล้านยูโรนะฮะ พร้อมด้วยออปชั่นซื้อขาดที่ราคา 35 ล้านยูโรกันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางทุโต้สปอร์ตนะผมสื่ออิตาลีรายงานมาว่าบากาโยโก้ต้องยอมลดค่าเหนื่อยจากที่ปัจจุบันรับอยู่ที่ประมาณราว 3.5 ล้านยูโรต่อปี มาอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านยูโรต่อปี เพื่อจะได้ย้ายมาเล่นในถิ่นซานซีโร่กันอีกครั้ง สำหรับผลงานของบากาโยโก้คนนี้สมัยที่ยืมตัวมาเล่นกับเอซีมิลานนั้น ลงสนามรวมทุกรายการไปทั้งหมด 42 เกมทำได้ 1 ประตูกันเลยทีเดียวครับเป็นว่างานนี้นะฮะโรมาโน่คนนี้ก็เผยเลยว่าบากาโยโก้นั้นใกล้ซบมิลานเต็มทีแล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เผยลัมพาร์ดหัวเสียทีมไม่ได้ฮาเวิร์ดสักที โดยงานนี้ ESPN นะผมสื่อเจ้าดังเผยมาว่าผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนายใหญ่ของเชลซีเริ่มจะไม่พอใจนะฮะที่ทีมเดินเรื่องการคว้าตัวไคฮาเวิร์ดตัวรุกของชางเลเวอร์คูเซ่นล่าช้าซะเหลือเกินนะฮะ โดยงานนี้สิงห์บลูแสดงความสนใจในตัวรุกวัย 21 ปีคนนี้และเดินหน้าเจรจาคว้าตัวเขามาร่วมทีมอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังไม่สามารถตกลงเรื่องค่าตัวกันได้นะฮะซึ่งทางมาริน่ากรานอฟสกายาที่เป็นหัวหน้าในการเจรจาต้องการลดค่าตัวที่ห้างขายยาตั้งเอาไว้ที่ 90 ล้านปอนด์ลงไปอีกสัก 20 ล้านปอนด์ได้ไหม ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าเลเวอร์คูเซ่นนั้นต้องการให้การแข่งขันยูโรปาลีกจบลงซะก่อนค่อยเจรจากันแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังเคลียร์กันเรื่องค่าตัวไม่ได้อยู่ดีนะฮะซึ่งล่าสุดเผยมาว่าแลมพาร์ดนั้นเริ่มจะไม่พอใจการทำงานของบอร์ดบริหารที่ไม่สามารถตกลงดึงแข้งทีมชาติเยอรมันรายนี้มาร่วมทีมได้สักทีนะฮะส่งผลให้การเตรียมทีมเพื่อสู้ศึกฤดูกาลใหม่นั้นก็อาจจะช้าไปอีกต่างหาก โดยเทรนเนอร์ทัพสิงห์ต้องการให้ฮาร์เวิร์ดคนนี้มาร่วมทีมก่อนที่จะเริ่มต้นปรีซีซั่นนั่นเองโดยหวังให้ได้ซ้อมร่วมกับแข้งหน้าใหม่ทั้งฮาคิมซูเยสและก็ชิโมแวนเนอร์เพื่อทำความคุ้นเคยในการประสานงานกันซึ่งหากยังล่าช้าแบบนี้อาจจะทำให้ฮาร์เวิร์ดนั้นพลาดเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ครับ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดก็เริ่มหัวเสียแล้วว่าทำไมฮาเวิร์ดคนนี้ไม่ซบเชลซีสักทีนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ อับราฮัมตั้งเป้าซิลดาวซันโวพาเชลซีคว้าแชมป์ลีก โดยกันนี้กองหน้าสิงห์บลูนะผมตั้งเป้าคว้ารางวัลดาวซันโวนะฮะพร้อมพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยงานนี้แทมมี่อับราฮัมกองหน้าของเชลซีตั้งเป้าคว้ารางวัลดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมพาทีมคว้าแชมป์ลีกและก็แชมป์ยุโรปในอนาคต โดยดาวยิงวัย2ปีคนนี้ได้รับโอกาสในการลงเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวนะฮะในยุคของผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดและทำไปทั้งหมด18ประตูอีก6แอสซิสต์จากทั้งหมด47เกมในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาได้บอกว่าผมต้องการมองย้อนกลับไปตอนเลิกเล่นและพูดว่าผมได้ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ที่นั่นแล้วและผมทำอย่างดีที่สุดแล้วแทมมี่คนนี้ได้กล่าวนะฮะ แน่นอนว่าผมอยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะแชมเปี้ยนลีกก็ด้วยฟุตบอลโลกก็ด้วยและก็อยากเป็นดาวซันโวอีกต่างหาก มันอยู่ในเป้าหมายของผมทั้งหมดแต่ผมแค่อยากจะพูดตอนเลิกเล่นว่าผมได้ทำทุกอย่างแล้วจริงๆนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็อับราฮัมนะผมตั้งเป้าจะซิลดาวซันโวและก็พาเชลซีคว้าแชมป์ลีกโอ้โหพูดโวหนักเลยนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าตัวเขานั้นจะฟอร์มกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับรอดูฟอร์มของเขาก่อนก็แล้วกันนะฮะในปีนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คาดซิลวาซบเชลซีหลังปิดฉากกับทางปารีส โดยงานนี้เตียโก้ซิลวานะผมกองหลังจอมเก่าชาวบราซิเลียนจ่อย้ายร่วมทีมเชลซีแบบไร้ค่าตัวหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โดยงานนี้เตียโก้ซิลวาสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเล่นให้กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงไปนัดสุดท้ายในศึกชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก่อนจะอกหักได้เพียงแค่รองแชมป์หลังแพ้ไป 0-1 นั่นเอง หลังจบเกมการแข่งขันก็เท่ากับว่าซิลวานั้นปิดฉากกับอาชีพการค้าแข่งกับเปแอสเชนะฮะลงทันทีเพราะประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าจะแยกทางกันตามสัญญาที่สิ้นสุดลงทำให้แนวรับจอมเก่าต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่กับทีมอื่นนั่นเอง โดยสกายสปอร์ตและผมสื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าล่าสุดแนวรับบราซิเลียนที่กำลังอายุครบ 36 ปีในเดือนหน้านั้นมีโอกาสสูงมากเลยนะจะย้ายร่วมทีมกับเชลซีซึ่งพร้อมจะดึงเขาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวและมอบสัญญาให้ถึง 2 ปีกันเลยทีเดียวขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะเหยี่ยวข่าวคนดังชาวอิตาลีรายงานมาว่าเตียโก้ซิลวาจะตัดสินใจในเร็วๆนี้ เป็นนั้นว่าซิลวาและผมจะซบกับเชลซีหลังจะปิดฉากกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เคี้ยวยากซะเหลือเกินซาฮาเชื่อชิรูเบียดแย่งตำแหน่งกับชางแวนเนอร์ได้แบบสบายๆ โดยกันนี้บรุยซาฮานะผมอดีตดาวยิงปีศาจแดงยืนยันฟันธงมาว่าโอลิเย่ชิรูจะสามารถเบียดแย่งตำแหน่งในทีมเชลซีกับการแข่งใหม่ค่าตัวแพงอย่างชิโมแวนเนอร์ได้อย่างสบายๆนะฮะเพราะนี่คือนักเตะประเภทเขี้ยวลากดินของจริง โดยกันนี้โอลิเย่ชิรูเป็นนักฟุตบอลประเภทเขี้ยวลากดินเขี้ยวยากนะฮะใครจะเก่งมาจากไหนก็กินแกก็ไม่ลงนะฮะเพราะฉะนั้นผมจึงมั่นใจว่าเขาจะไม่รู้สึกกังวลเรื่องแย่งตำแหน่งกับชิโมแวนเนอร์แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเพียงใดนะครับผู้ชายคนนี้ก็พร้อมทำงานหนักอย่างมืออาชีพกระหายชัยชนะอยากจะลงสนามไปทำประตูเพื่อประโยชน์ของทีมตลอดเวลาไม่ต้องเสียสละช่วยเพื่อนร่วมทีมเด่นกว่าตัวเองด้วยซ้ำนะฮะซึ่งชิรูก็ไม่เคยปริปากบ่นสักครั้งเดียวโดยคุณสมบัติทั้งหลายที่กล่าวมานั้นผู้จัดการทีมจะไว้ใจสุดๆจนทิ้งไม่ลงกันเลยทีเดียวเราชมผลงานแจ่มๆกับเขาได้กันอีกครั้งในฤดูกาลหน้าได้เลยครับเป็นคนที่อายุเยอะแต่มากประสบการณ์จริงนะผมโอริเยชิรูคนนี้ถือว่าซื้อมาเนี่ยคุ้มจริงๆครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ80 ล้านปอนด์ตำนานค้อนยันชัดดีแคนไรท์ควรมีค่าแค่เท่าแม็กไกวเท่านั้น โดยงานนี้นะผมแฟรงค์แม็กอาเวนี่นะฮะตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดยืนยันมาว่าฝีเท้าระดับแฮร์รี่แม็กไกวร์จากแมนยูนั้นมีค่าตัวประมาณ 80 ล้านปอนด์ดีแคนไบรท์วันเดอร์คิสขุนค้อนก็ต้องมีค่าตัวเท่ากัน โดยถึงตอนนี้ประเด็นเรื่องค่าตัว 80 ล้านปอนด์ของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะก็ยังถูกพูดถึงอยู่เลยนะฮะ โดยและจากมุมมองส่วนตัวผมคิดว่าถ้าคนอย่างแม็กไกวร์นั้นเก่งคุ้มค่าตัวประมาณ 80 ล้านปอนด์นั่นหมายความว่าถ้าดีแคนไรท์จะย้ายออกจากเวสต์แฮมก็ควรได้เงินเท่ากันหรืออย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์นั่นเอง ฝั่งหน้าเจ้าของสโมสรเองก็เป็นนักธุรกิจฉะนั้นเขามีตัวเลขอยู่ในใจสำหรับนักเตะแต่ละคนอยู่แล้วและหากมีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาได้สูงมากพอก็พร้อมจะขายทันทีนะฮะนี่คือเรื่องปกติที่สุดแล้วสำหรับวงการฟุตบอลในยุคปัจจุบันนี้นักเตะทุกคนมีมูลค่าทางการตลาดที่เหมาะสมอยู่แล้วผมถึงกล้ายืนยันมาว่า 80 ล้านปอนด์ไม่ใช่ราคาที่เวอร์เกินไปสำหรับไรซ์เลยนะ วันนี้นะผมก็มีการพูดถึงดีแคนไรซ์คนนี้นะฮะที่เขาก็ดูแล้วเชลซียังไงยังไงก็จะเอาแค่ 80 ล้านปอนด์นะฮะจะไม่เอาไปมากมายกว่านี้อย่างแน่นอนครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ลัมพาร์ดมั่นใจต้องมากกว่านี้ลั่นจบท็อปโฟร์ไม่ใช่เป้าหมายของเชลซีในสั้นหน้า โดยงานนี้แฟรงค์ลัมพาร์ดกุนซือของสโมสรเชลซีทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้กล่าวมาว่าการคว้าอันดับที่ 4 เพื่อคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นคงไม่เพียงพอสำหรับลูกทีมของเขาในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนตามการรายงานจากเดอะมิเรอร์นั่นเอง โดยงานนี้ผู้จัดการทีมวัย 11 ปีคนนี้นะฮะเคยเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมสิงห์บลูในยุครุ่งเรืองโดยสามารถคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ลีกได้ทั้งหมด 11 รายการรวมทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัยซึ่งเจ้าตัวได้กล่าวถึงเป้าหมายในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงมาว่าการอยู่ในอันดับที่จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกปีหน้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับสโมสรของเรา มันทำให้เรามีความเชื่อมั่นมากขึ้นในตอนนี้แม้ว่าอันดับที่ 4 อาจจะเป็นความสำเร็จในปีนี้แต่ผมก็ไม่อยากจะพูดถึงแบบนั้นในปีหน้า ถ้าเราอยากจะก้าวไปข้างหน้าเราอยากจะพูดออกไปว่าทำอย่างไรก็ได้เราจึงจะลดช่องว่างลงได้และตอนนี้มันคือความท้าทายของเราโดยส่วนตัวแล้วผมไม่คิดว่าเราจะหยุดนิ่งอยู่แค่จุดที่ยืนอยู่ในวันนี้ผมต้องการมากกว่านี้แต่ผมไม่อยากจะตั้งเป้าเอาไว้สูงจนเกินไปเพราะมันอาจจะเป็นวิธีที่ผิดก็เป็นได้ ให้การทำงานทุกๆวันมันค่อยๆพัฒนาทีมของเรานะฮะลดช่องว่างกับทีมที่อยู่ข้างบนและก็มีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างในปีนี้ทำให้เรามีความเชื่อผมมีไอเดียที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่ผมต้องการจะพัฒนากันต่อไปนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางผู้จัดการแฟรงค์ แลมพาร์ดก็ลั่นว่าจะต้องจบให้ได้มากกว่า top four หรือไม่ก็แชมป์เลยนะฮะโอ้โหงานนี้เป้าหมายใหญ่ซะเหลือเกินเพราะฉะนั้นแล้วต้องเริ่มเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะฮะจะได้รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไงกันต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2563 โดยเชฟผู้บักครั่งเชลซีครับ